กระจายออกอย่างเดียวกระจายออกเรื่อยๆลูกกระจายออกให้เต็มที่เลย แบบไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยกระจายออกให้มันเต็มที่เรื่อยๆ ไม่ตัวไม่เองนี่กระจายออกมันเต็มที่เรื่อยๆลูกอานุภาพมหากรุณาได้เต็มที่หน่อย กำลังแห่งสมาบัติสุญญตาไปด้วย กระจายเต็มที่ไว้โลกไอ้ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ย เรียกว่าสมาบัติสุญญตาไปด้วย เปิดให้เต็มที่เลยเปิดให้มันเต็มที่อย่ามัวแต่เข้ามาทรงๆซึมๆในตัวเองอะไร ทิ้งตัวทิ้งเองไม่เอาตัวไม่เอาเอง สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยเปิดที่มันยิ่งกว่าเปิดโพร่งที่มันยิ่งกว่าโพร่ง ตื่นที่มันยิ่งกว่าตื่น ทุกอย่างก็จากที่มันไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละลูก ตื่นมันก็ยิ่งกว่าตื่นไปด้วยกันเองโพร่งก็ยิ่งกว่าโพร่งไปด้วยกันเอง จากการที่ไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละ จากที่ไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละลูก ทิ้งตัวทิ้งเองนั่นแหละตื่นก็ยิ่งกว่าตื่นโพร่งก็ยิ่งกว่าโพร่ง ไม่ทิ้งไม่เองลูกไม่ทิ้งไม่เอง ทิ้งตัวทิ้งเองนะพร้อมกันไปทุกสิ่งอย่าง ไม่ตัวไม่เองเลยโลกไม่ตัวไม่เองพร้อมกันไปเลยทุกสิ่งทุกอย่าง จะได้ดับล้างกันไป ไม่ใช่นิ่งนะเออไม่ใช่ตรงนิ่งนะถ้านิ่งมันก็แช่ทันทีแหละ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองไม่ทิ้งไม่เอง
Không còn
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง ไม่ใช่นิ่งนะนิ่งแช่ทันที
Tiếng lộng thì ngay lập tức
สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
mà
มันจะไปแค่อะไรอยู่ไม่ได้เลยลูก
là cái gì thì
ไม่ก็ไม่ได้แค่ไม่ ไม่ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เอง ไม่ที่ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอง นิ่งนิดเดียวก็แช่แล้ว
Tôi thì đã
ตันแล้ว สิ่งที่ไม่มีขอบเขตน่ะ แค่อะไรไม่ได้เลยแค่อะไรก็คับแคบทันที แค่อะไรก็คาทันที
thì mắt đẹp
แค่อะไรก็เป็นภพเป็นภูมิทันที
có thì tiếp nha.
ไม่ที่ไม่ใช่ไม่เองไม่ที่ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เอง
Không phải
ไม่ที่มันไม่เอาแม้กระทั่งไม่เองไม่แม้กระทั่งไม่เอง ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง
cả
ไม่เอาตัวไม่เอาเอง
chú tán
ทิ้งตัวทิ้งเอง
Chính cái bỏ.
ไม่ใช่แค่ทิ้งสภาวะ ทิ้งลักษณะ
Phải là
ทิ้งจิตทิ้งธาตุทิ้งขันธ์
bỏ trạng thái, bỏ tâm tính, bỏ tâm, bỏ đạo, bỏ uẩn, bỏ
ทิ้งธรรม เอาอะไรไปทิ้งอะไรเล่าทิ้งตัวทิ้งเอง
cái bỏ.
อย่ามัวแต่อะไรทิ้งอะไรเล่า ทิ้งตัวทิ้งเอง
Cái gì bỏ? Chính cái bỏ.
อย่ามัวแต่อะไรละอะไรเล่า
Cái gì?
ละตัวละเอง
Từ bỏ chính cái thì bỏ
อย่ามัวแต่เป็นมรรควิถี
là đạo của phương pháp.
อย่ามัวแต่ไปจบอะไร
Phải đi kết thúc cái gì?
จบตัวคอยจบเองนั่นแหละ
Kết thúc chính cái cố kết thúc.
จบตัวคอยจบเองนั่น แหละจบตัวจบ
Chính cái cố
เอง
kết thúc chính cái kết thúc
อย่ามัวแต่เป็นมรรควิถ
là
ี
là đạo
จบตัวจบเอง
kết thúc chính cái kết thúc
ทิ้งอะไรเล่าทิ้งตัวทิ้งเอง ลูก
chính cái bỏ
ไปไหม้อะไรเล่าไหม้ตัวไหม้ เอง
chính cái không
ไม่เอาอะไรเล่าไม่เอาตัวไม่เอาเอง
lấy cái
อย่ามัวแต่เป็นมรรควิถี
vẫn ám ảnh là đạo của phương pháp.
อย่ามัวแต่เป็นวิถีอยู่ลูก
Ảnh vẫn còn là phương pháp.
ไม่ตัวไม่เอง ไม่เอาตัวไม่เอาเอง
Lấy cái không lấy
สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
không có
สิ่งที่ไม่มีลิมิตสิ่งที่ไม่มีขอบเขตสิ่งที่ไม่มีขอบเขต
thứ mà không có
สิ่งที่ไม่มีลิมิต
thứ mà không có giới hạn.
ไม่ชี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงสารนะไม่ชี้ ตื่น
Chùa của
กว้างๆหน่อยทำหาอะไรอยู่แล้ว
đến nhìn vào đây không có đơn.
เปิดหูเปิดตากว้างๆหน่อยทำอะไร ตื่นแบบยิ่งกว่าตื่นเด้
Vượt ngoài tỉnh
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันไม่ได้แค่ตื่นไม่ตื่
không giới hạn là tỉnh
น มันไม่ได้แค่ไม่ไม่ไม่
giới hạn không
มันไม่ได้แค่เอาหรือไม่เอา
nó không
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับละหรือไม่ละลูก
từ bỏ từ bỏ
ไม่เกี่ยวกับไม่หรือไม่ไม่
giới không hay không không
มันจะไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่โลก
ฟัง
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง
ไม่จัง